สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการเยอรมันซูเปอร์คัพโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างสตุ๊ตการ์ตพบกับทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม เอ็ม เอช พี Arena สนามกลาง
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน สตุ๊ตการ์ตแชมป์ ดี เอฟ เค โพคาลฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเก้า ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้าน สตุ๊ตการ์ตแชมป์ ดี เอฟ บี โพคาลซีซั่นก่อน ภายใต้การคุมทีมของเซบาสเตียนฮูเนส ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร ขาออกเด่นๆ คือ เอนโซ มินโยตเพลย์เมเกอร์ ยาขอบบรุนลาเซนวิงแบ็กซ้าย และชองวูยองกองกลางที่ต่างย้ายออกไป ขาเข้ามีเพียง ลอเรนซ์ อัสซินยองแบ็กขวา ที่ต้องลุ้นเดบิวต์นัดแรก ซึ่งทำให้เกมนี้ยังต้องใช้ชุดเดิมจากปีที่แล้วเป็นหลัก โดยเฉพาะแดนหน้าที่ส่งเดนิส อุนดาฟ กับนิกวอเตอร์มาเดลงล่าตาข่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกากันบ้าง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสอง ประตูเสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาซีซั่นก่อน ปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเช่นกัน เสียชาวปอลินยาไปสเปอร์แบบยืมตัว คิงสเลย์โคมาน ย้ายไปอันนัสเซอร์ ลีรอยซาเน่ ไปกาลาตาซาราย และยังขาดยามันมูเซียล่าเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งที่บาดเจ็บหนัก ขาเข้าที่น่าสนใจมีลุยส์ดีอาสจากลิเวอร์พูล ทอมบิสชอฟจากฮอฟเฟนไฮและเลนนาร์ดคาวดาวรุ่งชุด ยู สิบเก้า ที่มีลุ้นลงตัวจริง พร้อมด้วยเดอะแบกอย่างแฮร์รี่เคน ดาวซัลโวซีซั่นก่อน ที่พร้อมปิดบัญชีเช่นเคย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ สตุ๊ตการ์ตจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทีมโดย ฟาเบียนเบรดโล โยชัวฟักโนมัน ลูคายาเคส เจฟชาบอต มักซิมิเลียน มิตเทิลสตัด เจมี่เลเวลลิง อัตาคานคาราซอ อังเจโลสติลเลอร์ เอนโซมินยอต คริสฟูริก เดนิส อุนดาฟ นิกวอเตอร์มาเด บาเยิร์นมิวนิกจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย มานูเอล นอยเออร์ คอนราด ไลเมอร์ โยนาธานตา ดาโย อุปาเมกาโน โยซิป สตานิซิช โยชัว คิมมิก เลออน โกเรสกา ไมเคิล โอลิเซ่ เลนนาร์ด คาว ลุยส์ ดิอาส แฮร์รี่ เคน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตชนะ หนึ่ง นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย สิบห้า ประตู คู่นี้จัดว่าฟอร์มปรีซีซั่นดีทั้งคู่ และต่างก็มีการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังเยอะ บาเยิร์นปีนี้ถือว่าเป็นการถ่ายเลือดใหม่แบบจริงจัง ตัวเก่าหลายคนย้ายออก แต่ก็เสริมได้คุณภาพครบ ทำให้ความพร้อมโดยรวมยังสูงมาก ฝั่งสตุ๊ตการ์ตขาออกมากกว่าขาเข้า แถมเสียคีย์แมนบางราย แม้โครงสร้างทีมจะยังพอรักษาไว้ได้ แต่คุณภาพโดยรวมก็ยังเป็นรองบาเยิร์นอยู่พอสมควร มองแล้วโอกาสสูงที่บาเยิร์นจะเปิดซีซั่นใหม่ด้วย สาม แต้มสวยๆ เปอร์เซ็นต์ที่สตุ๊ตการ์ตจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นมิวนิกจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าสตุ๊ตการ์ตแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยประตู ศูนย์ ประตูต่อ สอง เรามาต่อกันที่คู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างนิวคาสเซิล คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามวิลล่าพาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสอง ประตูเสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอมิรีจะหมดสิทธิ์ใช้งานเอมิเลียโนมาติเนส นายทวารมือหนึ่งที่ติดโทษแบนตั้งแต่ปลายซีซั่นก่อน รวมถึงรอสบาร์เล่และออนเดรสกาเซีย ที่ยังต้องรอเช็คความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้าย โดยเกมนี้น่าจะฝากความหวังในแดนหน้าไว้ที่ ดอนเยลมาเลน โอลี่วัตคินส์ และมอร์แกนโรเจอร์ ที่พร้อมล่าตาข่ายเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนนิวคาสเซิลกันบ้าง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ ศูนย์ นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย เก้า ประตู วันนี้ทางด้านนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวจะขาดอเล็กซานเดอร์อีซัก หัวหอกตัวเก่งที่ตอนนี้มีปัญหากับต้นสังกัดและไม่พร้อมลงเล่น รวมถึงโจเซฟวิลล็อกที่อยู่ในช่วงพักรักษาตัวเพียงรายเดียว เกมนี้แนวรุกน่าจะใช้ฮาวิบาร์นส์ แอนโทนีกอร์ดอน และแอนโทนีอีลังกาผนึกกำลังลุยในแดนหน้า พร้อมด้วยบรูโน่กีมาไรส์คุมเกมกลางสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แอสตันวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย มาโกบิสอด แมทธิวแคช เอสรีคอนซา ลูคาตอเรส ลูคัสดีน จอห์นแม็กกิน บูบากากามารา ยูริติเลมัน ดอนเยลมาเลน โอลี่วัตคินส์ มอร์แกนโรเจอร์ นิวคาสเซิลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย นิกโป๊ป คีแรนทริปเปีย ฟาเบียนชา แดนเบิร์น ติโนลิฟราเมนโต ซันโรโตนาลี บรูโน่ กิมาไรส์ โชลินทอน ฮาวิบานส์ แอนโทนี กอร์ดอน แอนโทนี อีลันกา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสอง ประตู เสีย สิบสอง ประตู ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าดูเหนือกว่าพอสมควร ทั้งการได้เล่นในบ้านที่บรรยากาศกดดันคู่แข่ง และขุมกำลังที่ค่อนข้างลงตัว ยิ่งผลงานอุ่นเครื่องล่าสุดที่ชนะบียาเรอัล สองศูนย์ ก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจ สวนทางกับนิวคาสเซิลที่นอกจากจะมีปัญหาภายในทีมจากกรณีของอเล็กซานเดอร์อีซักแล้ว เกมอุ่นเครื่องล่าสุดก็เพิ่งแพ้แอตมาดริด ศูนย์สอง ทำให้ความมั่นใจดูไม่เต็มร้อย มองแล้วเกมนี้โอกาสสูง ที่เจ้าถิ่นจะเก็บ สาม แต้มได้ตามคาด เปอร์เซ็นต์ที่แอสตันวิลล่าจะชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่นิวคาสเซิลจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปอร์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเบิร์นลีย์ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านสเปอร์ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สาม ประตูเสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านสเปอร์ ของกุนซือโทมัสแฟรงค์จะไม่มีอีฟส์บิซูมาที่ถูกตัดชื่อออกจากทีม รวมถึงเจมส์แมดิสัน เดยานคูรูเซฟสกี้ ราดูดรากูซิน และโคตะทากาอิ ที่ยังเจ็บอยู่ยกชุด ส่วนแนวรุกก็ยังมีโมฮัมเหม็ดคูดุส ริชาลิสัน และเบรนแนนจอห์นสัน พร้อมล่าตะข่ายเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเบอร์ลี่กันบ้าง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านเบอร์ลี่ของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์ ไม่มีนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่ม นอกจากเซกิแอมดูนี บาเชียฮัมฟรี และจอร์แดนเบเยอร์ ที่ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ แต่ก็ยังมีจาคอบบรุนลาเซนยืนหน้าเป้า และจอชคาเลนทำเกมรุกอยู่ด้านหลังคอยปั้นเกม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ สเปอร์จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย กูเยเลโมวิคาริโอ เปโดรปอโร คริสเตียนโรเมโร มิกกี้ ฟานเดอร์เฟน เจสเปนส์ ปาปซา ปาลินยา โรดิโก เบนตังกัว โมฮัมเหม็ด คูดุส ริชาลิสัน เบรนแนน จอห์นสัน เบอร์ลี่จะมาในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นำทีมโดย มาตินดูบราฟกา คายวอลเกอร์ ฮยานมาเอกดาว จอร์จบราวน์ฮิล กิลินชิ ฮาร์ดแมน ฮันนิบันเมบริ มาคัส เอ็ดเวิร์ดส์ จอช คาเลน ไจดอน แอนโทนี จาคอบบรูนลาเซน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านสเปอร์ ชนะ สี่ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตู เสีย สาม ประตู มองจากรูปเกมและสถานการณ์ สเปอร์น่าจะตั้งหลักกลับมาได้หลังเจ็บใจ จากแมตช์ล่าสุดที่โดนเป้ แพ้ เป เอส เจ สี่สาม ทั้งที่ขึ้นนำในครึ่งแรก แถมเกมนี้เล่นในบ้านเปิดหัวพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ต่อหน้าแฟนๆ บอกเลยว่าพร้อมจัดเต็ม ส่วนเบอร์ลี่ถึงจะไม่มีปัญหามาก แต่ขุมกำลังก็ไม่ได้แข็งโป๊กอะไร เสริมทัพนักเตะที่ผ่านจุดพีคมาเยอะ ฟอร์มอุ่นเครื่อง สอง เกมหลังแพ้รวด แถมสถิติการเจอทีมใหญ่ก็ไม่ค่อยดี มีโอกาสสูงที่จะต้านไม่ไหว เปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์จะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เบอร์ลี่จะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าสเปอร์เปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ไปด้วยประตู สาม ประตูต่อหนึ่ง
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ